อีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโล
มีอะไรเป็นจุดสังเกตอะไรบ้างวะ
ก็เลยสถานีปุ๊บมันจะอีกสถานีหนึ่งเลยสถานีปุ๊บก็ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรอะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
สถานที่อยู่นะ
นี่ไงสถานีเห็นไหม เลยสถานีนั่นแหละ
คนกรุงเทพผมว่าก็ดูแบบวิถีชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดูดิ
มันเหนื่อยนะเหนื่อย
มันเหนื่อยล้าแล้วก็มันดูแบบ ทรุดโทรมนะ
อืมเป็นชีวิตการทำงาน
แล้วก็ เออสิ่งแวดล้อมก็ไม่ดี
เหมือนเมืองหลวงทั่วไปชีวิตในการแข่งขันมันก็จะสูง ทุกอย่างออกมาแข่งขันกันหมดนะ แต่มันเป็นเงินเป็นเมืองที่มันสร้างเงินเยอะนะ พอทุกคนพร้อมกินพร้อมจ่ายพร้อมใช้อะ
เขาบอกให้มองซ้ายมองทำรูเลยนะ รถสองแถวดีๆมีแต่คุณลุงลุงป้าป้าขึ้นอย่างนั้นนะ วัยรุ่นไปอยู่ไหนหมดเลยวะ วัยรุ่นไม่อยากขึ้นรถแล้วนะขับรถเลยนะ
อืม
ค่านิยมไง
ใส่ ขึ้นขึ้นสองแถวอาจจะโดนแทงตายก็ได้นะ
เออ จริงแต่ลุงลุงป้าป้าไม่มีใครทำร้ายเขาแล้วยกเว้นโจรขโมย โจรปล้นอ่ะ ดูมันจอดถาวรเลยอ่ะมันก็รถมันติดเลยดิ
จอดแบบนิ่งสถิต
ดูรถเมล์ มึงดูดูรถเมล์มันทำดิ
กักเลนเนี่ย
ดูเออดูรถเมล์มันจอดดิ
เนี่ยเนี่ยจอดนานด้วยจอดคอยคน
เออ
อ้าวแล้วมันก็จอดชิดริมปะโถ
เออมันก็จอดได้
ทำไมไม่จอดตั้งแต่ทีแรกอ้าวแล้วจะออกอีกอื้อหือ
เออ
หลายใจจริง
เออขับอะไรมันวะ
อ้าวกลายเป็นคอนโดไปซะแล้วเต็มหมดแล้วอ๋อ hospital คอนโดหรือโรงพยาบาลนั่นนะ
เส้นนี้ก็น่าสนใจดี วัสดุเทพารักษ์
เส้นนี้ยาวเป็นไปทะลุ ไปทะลุสุขาภิบาลห้าเส้นเนี้ย
อืม
สุขาภิบาลห้าคืออะไรสุขาภิบาลห้าก็คือ
มันต้องมี มันต้องมีอะไรดีๆแน่เลยว่ะตอนขากลับเราอาจจะแวบไปออกสุขาห้ากันบ้างก็ได้นะ
เออสุ
เข้าเส้นนี้ไป survey ดู
สุขาห้าก็คือที่ไปชนกับเส้นสายไหมอ่ะ
อ่าอ่าใช่
อ๋อเส้นนี้นี่เอง
นั่นลองไปดูว่าขากลับ
เออ เอาดูเส้นนี้
ผมมีเนี่ยต้องอีกร้านต้นไม้บ้างอ่ะ ไอ้ผู้รับเหมาคนนี้มันสั่งมาจากไหนวะเนี่ย
อุลเหมาอันนี้